สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาวนูรอาสกินสแลแมค่ะ
และดิฉันนางสาวสลวามาเรนะคะ พี่ซีรู้ไหมคะว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนกัน
ไม่รู้ค่ะพี่วา
อ่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เขาทะนานนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาทะนานแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านมะหงังตำบลบุหลังอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ
แล้วมีตำนานเกี่ยวกับเขาทะนานแห่งนี้ไหมคะพี่วา
มีค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ว่าจะมาเล่าตำนานเกี่ยวกับเขาทะนานแห่งนี้กันค่ะ ไปกันเลย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกระท่อมเล็กๆ อยู่ริมชายหาด มีสองตายายและลูกชายหนึ่งคน กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่อย่างเอร็ดอร่อย ขณะนั้นได้มีเรือสำเภาเข้ามาเทียบท่า พ่อค้าต่างชาติที่มากับเรือสำเภาได้นำสินค้าข้าวของเครื่องใช้มากมายมาขายที่ท่าเทียบเรือ ตา ยาย และลูก ต่างพากันไปซื้อของที่ท่าเทียบเรือ ขณะที่ทั้งสามได้เลือกชมสินค้า นายสำเภาก็ได้มองเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มากับตาและยาย ซึ่งมีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู จึงอยากได้มาเป็นลูกบุญธรรม หลังจากนั้นนายสำเภาก็ได้ไปพูดคุยกับตาและยาย และได้ขอเด็กชายคนนี้ไปเป็นบุตรบุญธรรม นายสำเภาได้สัญญาว่าจะเลี้ยงดูลูกชายให้เป็นคนดี และส่งเสียให้เรียนจบสูงๆ ตาและยายได้ปรึกษากัน ทั้งสองก็อยากเห็นลูกชายมีความสุขและได้เรียนสูงๆ จึงตกลงยกลูกชายให้ไปเป็นบุตรบุญธรรมของนายสำเภา เมื่อนายสำเภาขายสินค้าที่หมู่บ้านหมด ก็ได้ออกเรือไปพร้อมบุตรบุญธรรมและเร่ขายของไปยังหมู่บ้านต่างๆ จนร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิบปีผ่านไป เด็กชายได้เติบโตเป็นหนุ่มเรียนจบดั่งที่หวัง และได้อยู่อย่างสุขสบายบนกองเงินกองทองจนลืมคิดถึงสองตายาย ซึ่งเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด จากนั้นเด็กชายก็ได้แต่งงานกับลูกสาวนายสำเภาและได้อยู่กินมาได้ระยะหนึ่ง ภรรยาพยายามรบเร้าที่จะไปพบพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของสามี แต่ก็โดนบ่ายเบี่ยงตลอด สุดท้ายเขาก็ใจอ่อน ยอมเขียนจดหมายเพื่อแจ้งให้ตาและยายทราบว่าเขาจะกลับไปหา เมื่อตาและยายได้รับข่าว ต่างก็ดีใจที่จะได้เจอลูกชายสุดที่รักที่จากบ้านไปนานแสนนาน สองตายายจึงได้จัดงานต้อนรับลูกชายและได้ย่างหมูย่างหนึ่งตัว เมื่อถึงวันที่ลูกชายกลับมาบ้าน ก็ได้เห็นตาและยายยากจนมากใส่เสื้อผ้าเก่า จึงไม่ยอมรับว่าท่านคือพ่อและแม่ของตนเอง หลังจากนั้นก็ได้เดินหันหลังกลับโดยไม่สนใจพ่อและแม่ ยายซึ่งรู้ดีแก่ใจว่านี่คือลูกของตน จึงได้พยายามรั้งลูกชายเอาไว้เพื่อไม่ให้กลับ เด็กชายได้สะบัดแขนและพูดว่าเราไม่เคยรู้จักกัน ยายเสียใจมากในการกระทำของลูกชาย และได้สาปแช่งลูกชาย แต่ก็จะไม่ลืมที่จะนำหมูย่างที่เตรียมไว้ไปวางไว้บนเรือเพื่อให้ลูกชายได้กิน หลังจากที่ลูกชายได้ออกเรือ ก็ได้มีพายุลูกใหญ่ซัดเข้ามา ทำให้เรือเกิดความเสียหาย ข้าวของแตกกระจัดกระจายไปตามท้องทะเล นานไปเรือสำเภาที่กระจัดกระจายได้ก่อกำเนิดเป็นเกาะเพตรา สายสมอของเรือก็กลายไปเป็นหินสายสมอ ส่วนหมูย่างก็ได้เป็นหมูเกาะสุกร และเครื่องตวงสินค้าต่างๆในเรือก็ได้เป็นภูเขาต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือภูเขาทะนาน